ครับผมสิพามาเบิ่งบอนไซของรุ่นสวงนี่ครับ งามเด้อครับเนี่ยผมสิมาอัปเดตราคาแต่ละสวนในเบิ่งน้ำกันครับนี่ต้นมะขามครับ ต้นมะขามครับต้นมะขามสองหมื่นห้าครับต้นนี่สองหมื่นห้าสามหมื่นห้าเด้อครับ ราคาครับอัปเดตราคาไปเบิ่งน้ำกันครับเนี่ย ครับนี่ครับเบิ่งน้ำกันเด้อครับต้นมะขามสองต้นเนี่ย สวนของลุงนี่ครับ รับอนุญาตเพื่อนแล้วเด้อครับรับอนุญาตเพื่อนแล้วบ่ได้มาถ่ายซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อครับเนี่ย สูงสุดเลยเด้อครับอยู่สามหมื่นห้าครับสวนของลุงนี่ครับ นี่ต้นมะขามครับสองต้นครับ นี่ครับต้นมะขามคือกันครับงามสุดยอดเลยครับนี่ครับ เบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ลังคนเพิ่นก็ทักมาว่าอยากฮู้ราคาแต่ละสวนครับ ผมสิทายไปคร่าวๆไปเบิ่งน้ำกันครับเนี่ย งามงามครับของรุ่นเนี่ยงามทุกต้นเลยครับแต่ใส่เวลาเด้อครับไม้หมู่นี่ครับ เบิ่งแต่ละต้นครับส่วนสีได้ซ้ำนี่ครับ เต็มไปหมดเลยเด้อครับเนี่ย มาอัปเดตราคาแต่ละสวนน้ำกันครับสวนเก่าอยู่ครับสวนเก่าอยู่ เอฟ ซี เพิ่นทักมาว่าอยากฮู้ราคาแต่ละสวนใหม่มันสิคือกันบ่ครับ ก็เลยมาพอลุงเราอยู่พอดีเลย เลยได้รับอนุญาตเพิ่นแล้วครับมาถ่ายเบิ่งน้ำกันครับเนี่ย ครับนี่ตะโกครับตะโกต้นนี่เราบอกว่าหมื่นห้าครับ หมื่นห้าเด้อครับหมื่นห้า ต้นนี้ครับ ราคาสูงสุดอยู่สวนนี่ประมาณสามหมื่นห้าเด้อครับลุงเราบอกว่าจังสันครับ ครับนี่เบิ่งน้ำกันเด้อครับเต็มไปหมดเลยเด้อครับสวนเพิ่นเนี่ย ครับเนี่ย รับอนุญาตเพิ่นแล้วรับอนุญาตเพิ่นแล้วครับก็บ่ได้มาถ่ายซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อครับเด้อ แม่นเหมือนเลยครับเนี่ยก็สิลดหลั่นกันลงไปเรื่อยครับแต่ละไม้แต่ละต้นครับราคาบ่คือกันครับ ครับเนี่ยแม่นหมดเลยเด้อครับเนี่ย ครับเต็มไปหมดเลยครับเพิ่นกำลังเพาะชำไว้อยู่กับมีครับเนี่ย ผมสิถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยครับ แม่นหมดเลยเด้อครับเนี่ยสวนเพิ่นนี่ ครับแม่นหมดแม่นหมดเลยเด้อเด้อครับเนี่ย ครับเนี่ย มาอัปเดตราคาแต่ละสวนน้ำกันครับบอนไส้เพิ่น งามครับ ครับเนี่ยแม่นหมดเลยครับเนี่ยผมถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยเด้อครับเด้อ โอ้แต่ละต้นครับสุดยอดเลยครับ งามงามงามครับงามของเพิ่นอีหลีครับสวนของลุงนี่ครับ เพิ่นทักมาว่าอยากหูราคาแต่ละสวนครับผมสิมาอัปเดตราคาครับมาพ้อเจ้าของเพิ่นพอดีครับมาพ้อลุงเพิ่นพอดีครับ เลยมาขอทายน้ำเพิ่นครับ สูงสุดอยู่สามหมื่นห้าเด้อครับสวนของลุงนี่ครับ ครับ ต้นมะขามครับโอ้ กระถางน้อยครับเพิ่นกำลังดัดไว้อยู่ครับนี่ แม่นหมดเลยเด้อครับนี่ เพิ่นกำลังเพาะชำไว้อยู่ครับโอ้ยงามงามครับ ครับนี่ครับผมสิถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งกันนำกันจักหน่อยเด้อครับเด้อ แม่นหมดเลยเด้อครับนี่ เพิ่นกำลังเพาะชำไว้กำลังตกแต่งกำลังหยังมันไว้อยู่ครับนี่ ก็สิใช้เวลาอยู่ครับสัวสิได้ขึ้นมาครับ ครับนี่ แม่นหมดเลยครับแม่นหมดเลย ต้นมะขามครับ ครับ เดี๋ยว มาเบิ่งฟังนี่นำกันจักหน่อยครับ โอ้ต้นนี่ครับ จักเพิ่นเอิ้นเป็นต้นแนวใดเด้อครับนี่ นี่ครับ แม่นหมดเลยเด้อครับแม่นหมดเลยครับ งามงามงามครับของลุงนี่งามครับ แต่ก็สิใช้เวลาเด้อเด้อครับไม้แต่ละต้นครับราคาอาจสิบ่คือกันปานใดแต่สูงสุดอยู่ สามหมื่นห้าพัน เด้อครับสวนของลุงนี่ครับ เต็มไปหมดเลยเด้อครับเนี่ย สูงสุดอยู่ สามหมื่นห้าพัน นี่ครับเนี่ย ผู้ใดสนใจก็ทักมาหาเพิ่นได้เลยเด้อครับเด้อ ครับนี่ ครับข้างนอกข้างในเต็มไปหมดเลยเด้อครับ ผมสิถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งนำกันจักหน่อยครับเดี๋ยวผมสิพายางเมืองฟังนี่จักหน่อยครับ นี่ครับ แม่นหมดเลยเด้อครับเพิ่นกำลังเพาะชำไว้อยู่ครับพวกต้นน้อย สารพัดไม้เลยครับสวนของลุงนี่ครับ สารพัดไม้เลยเบิ่งเบิ่งครับ งามครับงามสุดยอดเลยครับนี่ ครับ แม่นหมดเลยเด้อครับนี่แม่นหมดเลยครับ โอ้งามของเพิ่นอีหลีครับนี่ มาอัปเดตราคาสวนเก่าอยู่เด้อครับสวนเก่าอยู่ครับผมมาอัปเดตราคาขออนุญาตเพิ่นทายใหม่ ครับผมเนี่ย ครับ แม่นหมดเลยเด้อครับทายคร่าวๆให้เบิ่ง <coughs> เดี๋ยวมาเบิ่งฟังนี่จังหน่อยครับ ครับแม่นเลยเด้อครับต้นมะขามครับสุดยอดเลยลุงเบอร์โทรอหย่างก่อลุง เบอร์โทรโออยู่น้ำบานเลยบ่ครับ ครับครับเดี๋ยวผมสิไปยิ่งเบอร์โทรเพิ่นให้เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจทักมาหาลุงนี่ได้เด้อครับเด้อ ถ้าไปยิ่งเบอร์โทรเพิ่นเด้อครับเด้อ เบอร์โทรอยู่กับบ้านเลยเด้อครับนี่โอ้ยงามครับแต่ละต้นครับ ครับนี่แม่นหมดเลยครับ สวนนี่สวนใหญ่ครับใส่เวลาทายโดนอยู่ครับ ครับนี่มาเบิ่งเบอร์โทรน้ำกันเด้อครับ เบิ่งเบอร์โทรน้ำกันครับนี่ครับ ลุงโต้งบอนไซจำหน่ายรับตัดแต่งบอนไซครับ ครับ ครับกาสิประมาณนี้แหละครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับกาสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณ